สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนตุลา1ถึง31 ตุลา 2568 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีมิถุน มิถุนเกิดตั้งแต่ 15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมธาตุลมปลายธาตุมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิด ดวงโดยรวมนะคะ แล้วก็ไพ่สลับกันได้ด้วยนะ ราศีดูได้ลัคนาดูได้ เรื่องความรักสามเศร้า เรื่องที่ความรักมีประเด็นเป็นปัญหารักไม่เข้าใจกันนะคะ ขอดูคุณมิถุนหน่อย ตอนนี้พลังงานคุณเป็นอย่างไร King of Swords Temperance 8 เหรียญ Page of Wands 7 เหรียญ ช่วงนี้คุณอาจจะ มีอารมณ์ของความเข้มแข็งมากขึ้น กับปัญหาใดๆที่เจอนะคะ แล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าลุกขึ้นมาเข้มแข็งอะ นั่งในที่ของตัวเองได้แล้ว อยู่ได้ เข้มแข็งได้ เลือกที่จะพยายามนิ่งๆ แล้วก็ทำงานของตัวเองไปในหน้าที่ที่ตัวเองได้รับผิดชอบ มีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกหรือว่าคุณอาจจะมีการย้ายงานย้าย ที่ทำงานหรือที่พักอาศัยก็เป็นไปได้ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นจิตใจของคุณที่เคยรู้สึกท้อแท้หดหู่ แต่ตอนนี้คุณลุกขึ้นมาเข้มแข็งดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วก็ มีการที่เฝ้าดูเฝ้ามองเรื่องราวที่เคยผ่านมา เรื่องที่เป็นอยู่หรือว่าปัจจุบัน มีการแอบส่องแอบมองหรือเข้าไปดูเรื่องราวของคู่กรณีที่มีปัญหาของคุณอยู่เสมอก็ได้ หรือในกรณีที่ถ้าคุณบล็อกเขา ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่เขาเข้ามาส่องมาดูคุณแล้วไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ตัวคุณเองก็เลือกที่จะนั่งนิ่งๆในที่ของตัวเองก็ได้นะ เพราะไพ่มันเป็นไพ่โดยรวมสลับกันได้นะคะ ขอดูพลังงานคู่กรณีของคุณตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง 9 เหรียญ King of Cup The Star 10 ถ้วย แล้วก็6ไม้ ตัวเขาเองอาจจะเหมือนเป็นคนที่โดดเด่นเนาะ เป็นคนที่โดดเด่นในพื้นที่ทำงาน ในสถานที่นั้นเขาโดดเด่นดูดี เขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงแหละ แล้วก็คนเข้าหาเขาเยอะ เขาเป็นคนที่มีใครใครเข้าหาก็รู้สึกเขาแบบให้คำปรึกษาดี เป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่นอะเนาะ ให้คำปรึกษาพูดคุยดี เขาก็จะมีคนเข้ามาหาเขาเยอะ ตัวเขาเองก็พยายามที่จะอยู่ให้นิ่ง อยู่ให้ได้ อยู่ให้เป็น แล้วเขาอาจจะมีความหลงตัวเองนิดๆก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนเดที่เป็นเดอะสตาร์ไง มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ ก็เลยทำให้เขาแอบอาจจะเป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยแบบก็ฉันก็โดดเด่นดูดีนะ หลงตัวเองอยู่ในช่วงนี้ <laughs> มีคนเข้าหาเยอะไง แล้วก็ตัวเขาเองก็อาจจะมีคน take care ใส่ใจเขา จนทำให้เขายังหลงระเริงความรู้สึก ดีงามตรงนั้นอยู่นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าวันข้างหน้าอะไรยังไงเกิดขึ้นหรอก ยังอยู่ได้สบายดีในที่ของเขา ส่วนเรื่องราวความรักที่มีประเด็นกับเรา เขาก็มองว่าเราอ่ะ เดี๋ยวก็คงกลับมา เดี๋ยวก็มาง้อ เดี๋ยวมาขอคืนดี เดี๋ยวก็ มาทำดีกับเขาอยู่นั่นแหละในความหมายเขานะคะ ถ้าใครที่เป็นชาวส่องเนาะ แล้วเข้ามาฟังแล้วมันไม่ตรงก็แสดงว่าเรื่องราวไม่ตรงกับคุณนะคะ เพราะมันเป็นไพ่โดยรวมนะ ทีนี้ขอดูพลังงานของคุณทั้งคู่หน่อยเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นที่ผ่านมานะ Eight of Cups Justice สองถ้วย Eight of Wands และ Judgment เรื่องของคุณระหว่างคุณทั้งคู่อ่ะ มันมีเรื่องราวของความรักต่างฝ่ายต่างก็ตัดสินใจในความรักที่มีต่อกัน แต่มันมีเรื่องราวของความไม่ยุติธรรม เอาเรื่องราวของเขาเรียกว่า คนรักของเราหรือตัวเราเองก็ได้เนาะ มันสลับกันได้ ไปเอาคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ คนอื่นที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า มีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย เป็นคนที่โดดเด่นดูดีไง มีคนเข้าหาเยอะ คนที่เขาเข้าหาเยอะตรงนั้นแหละอาจจะทำให้ดึงใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์ จึงทำให้เรื่องราวของคุณสองคน ทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน พูดคุยกันไม่ลงรอยกัน เพราะอาจจะมองว่าไปดึงมือที่สามเข้ามา จึงทำให้เรื่องราวความรักของเรามันไปต่อยาก ไปต่อลำบาก มีปัญหาไม่ยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ ก็เลยทำให้เกิดอารมณ์ของความเข้าใจผิดกันหรือ รู้สึกคำพูดอ่ะมันไปทำให้กระทบถึงความรู้สึกกันและกัน ก็เลยทำให้มีความขัดแย้งในเรื่องราวของความรักที่ไม่เท่าเทียมกันก็ได้นะคะ ขอดูมิถุนหน่อย ถ้าพูดได้บอกได้จะบอกคนรักของคุณว่าอะไร10 เหรียญ 7 ดาบ 5 ดาบ The World Eight of Cups บางคนมีเรื่องราวของความรักทางไกลรักคนละประเทศคนละที่คนละทางอยู่ไกลกัน คุณมิถุนอาจจะได้ยินได้ฟังใครพูดใครบอกกล่าวอะไรมา แล้วก็เอามาคิดเป็นตุเป็นตะคิดมากคิดเยอะหรือไปเห็นอะไรมาก็เลยเอามาจินตนาการบวกลบคูณหารมากขึ้นกว่าเดิมก็เลยทำให้มันมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันมีความรู้สึกว่าความรักนี้มันไม่ยุติธรรมเธอทำกับฉันทำไมอะไรพวกนี้นะฉะนั้นมิถุนถ้าพูดได้บอกได้จะบอกคนรักว่า ฉัน รู้สึกว่าเธอทำอะไรลับหลังฉัน ทำอะไรในมุมของการที่ ลับๆล่อๆทำให้ฉันต้องมาคิดมากคิดเยอะคิดปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆจะไม่ให้คิดได้ยังไงก็เธอทำให้ฉันคิดอ่ะมันเป็นเรื่องราวแบบนั้นบางคนอยู่ไกลกันถึงต่างประเทศก็เลยทำให้เรื่องราวของความรักที่มันอยู่ไกลกัน มันมองไม่เห็นเรื่องราวของความสัมพันธ์มันไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรถูกอะไรเท็จอยู่ไกลกันได้ยินมาได้ฟังมาแบบนี้ แล้วก็ทำให้ ตัวฉันเองก็ไม่มั่นใจกับสิ่งที่ฉันได้ยินมาหรอกแต่ฉันก็ระแวงเพราะว่าเธอก็ทำให้ฉันระแวงด้วยนะคะแล้วก็ ความรักของเราอ่ะจากที่ดีๆอยู่มีความสุขกันในครอบครัวมีความเติมเต็มเรื่องราวต่างๆให้กันแต่วันนี้เธอทำอะไรมีความลับๆล่อๆมีความลับลมคมในจะให้ไม่ให้ฉันคิดได้ยังไงถ้าเธอไม่อยากให้ฉันต้องมาคิดหรือพูดเรื่องราวเหล่านี้ซ้ำๆคุณต้องไม่ทำอะไรเกี่ยวกับการทำให้ฉันต้องมีความหวาดระแวงสิคุณต้องทำให้ฉันเห็นแบบชัดเจนสินะคะประมาณนั้นนี่คือเรื่องราวของ คุณมิถุนที่ฝากบอกคนรักที่มีประเด็นกันอยู่นะ ทีนี้ถ้าคนรักของคุณมิถุนเข้ามารับฟังรับชมพูดได้ตอบได้อยากจะตอบว่าอะไร สามไม้ The Fool สามดาบ The Hermit แล้วก็ The Hierophant เธอก็คิดไปไกล ต่างๆนานาคิดเยอะไปไหมฉันไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่ได้เธอได้ยินได้ฟังมา ฉันก็แค่ไปเที่ยวสนุกสนานกับเพื่อนเรื่องราวของ คนอื่นที่เอาเข้ามาเป็นประเด็นน่ะมันก็อาจจะมีแต่ฉันก็ไม่ได้จะไปทำอะไรที่ไม่ดีแต่ว่าก็ยอมรับว่าเรื่องบางเรื่องก็ไม่ได้บอกก็เลยทำให้เธอคิดไปต่างๆนานาจึงเป็นประเด็นขึ้นมา จริงๆเขาก็คงมีแหละค่ะแต่เขาก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นได้ขนาดนี้ไงแล้วก็เลยทำให้การที่เขาไปเที่ยวไปเล่นหรือเอาไปเป็นความรักแบบ เล่นๆนะขำๆอ่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นอะไรได้นะเนาะประมาณนั้นเขาก็ฝากบอกมาว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นอะไรได้ขนาดนี้เพราะเรื่องบางทีเล็กๆแต่มันก็เป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะถ้ามีการปรุงแต่งในเรื่องราวต่างๆนะคะถ้าหากว่ามันคิดว่ามันเล็กได้จริงๆก็ถอยออกมามันจะได้ไม่ต้องเล็กแต่ถ้าปล่อยให้มันคาราคาซังมันยืดเยื้อเป็นเรื่องใหญ่ได้เลยนะความรักระหว่างเราสองคนที่ไม่เข้าใจกันตอนนี้นะคะ ขอดูเรื่องราวของคุณทั้งคู่หน่อยทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไปจากนี้ The Magician 8ถ้วย 9ดาบ 6เหรียญ สเตนถ้าคุณสองคนไม่ปรับความเข้าใจกันนะปล่อยให้ อารมณ์ของความคิดฟุ้งซ่านใดๆเหล่านั้นมาครอบงำจิตใจของคนที่คิดอยู่ตอนนี้ ถ้าคุณสองคนไม่ว่าจะเป็นมิถุนทำหรือเขาทำก็ตามถ้าคุณสองคนไม่เคลียร์ปัญหากันตรงๆพูดแบบอ้ำอึ้งพูดแบบคลาคาซังยังไงยังไงก็ต้องมีความคิดคิดมากคิดเยอะดีไม่ดีจะเดินออกจากกันซะงั้นเพราะความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจบวกกับการที่คิดว่าได้ความรักนั้นไม่เท่าเทียมฉันให้คุณเยอะแต่คุณให้ฉันนิดเดียวกับความรักนั้นเธอทำให้ฉันไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเธอทำให้ฉันหวาดระแวง ก็จะทำให้คุณสองคนน่ะสักวันหนึ่งถ้าไม่เคลียร์กันให้ลงตัวดีไม่ดีจะมีเรื่องราวของการเดินออกจากกันได้นะคะณตอนนี้ก็ใจสองจิตสองใจแล้วว่าจะเดินออกจากความสัมพันธ์หรือจะยังอยู่หรือยังจะประคองกันดีนะคะมันมีความรู้สึกแบบนั้นแล้วระหว่างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งระหว่างมิถุนหรือคนรักนะคะฉะนั้นเคลียร์กันซะถ้าเคลียร์ได้เคลียร์แต่ถ้าคนไหนอยากให้คนรักกลับมาอยากให้เขากลับมาเป็นความรักที่ดีเพราะมันเคลียร์ไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงก็ทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยถ้าอยากให้อาจารย์ผูกรักดึงรักให้นะคะแต่ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวอยากรู้ว่าความรักของคุณสองคนเป็นอย่างไร จะแก้ไขปัญหานั้นยังไงก็แอดไลน์ดูดวงส่วนตัวได้ที่เบอร์โทรไลน์นะคะ 088 453 1019 ถ้าจดไม่ทันไปดูที่ใต้คลิปวิดีโอจะมีบอกนะคะแล้วก็มีลิงก์ไลน์ให้ด้วยกดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยก็ได้ แอดไลน์สอบถามรายละเอียดการดูดวงได้โปรโมชั่นกลางวัน299 บาท 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกามีเวลาดูดวง 40 นาทีโทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลใครสะดวกเวลาไหนทักหาอาจารย์ได้นะคะแต่ช่วงกลางคืน 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่าครูปกติเป็นค่าครู 599 ไม่มีโปรโมชั่นสะดวกช่วงไหนเวลาไหนทักหาอาจารย์ได้นะคะดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระนะสำหรับคลิปนี้ของคุณมิถุนอาจารย์ไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในช่องให้อาจารย์นะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ